สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นอีกวันนึงครับได้เช่าหลวงพ่อเงินนะครับ สององค์ซ้ายนะครับ เป็นมือนับแบงค์แล้วก็มือเลขแปดนะครับ แล้วก็องค์กลางองค์ทางขวานะครับ เป็นมือจุดนะครับอันนี้เพิ่งเช่ามา นี่ นะครับทั้งสามองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งสามองค์เลยนะครับ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับซ้ายสุดนะครับเป็นมือนับแบงค์องค์กลางเป็นมือเลขแปดแล้วด้านขวาเป็น มือจุดนะครับผมทั้งสามองค์เนี่ยวิธีสร้างเดียวกันคือ เป็นภาพปั๊มนะครับตัดข้างอุดกิ่งปาดตูดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับ นี่ แต่ทั้งสามองค์เนี่ยนะครับผมมีจุดที่จะให้ดูนะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองปีหนึ่งห้านะครับ นี่ผมจะดูใต้คอนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะฮะ นี่ จริงๆมีอีกพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์คอแอลนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาเรามาคุยกันที่เนื้อทองเหลืองดีกว่าเนื้อทองเหลืองนะครับถ้าเป็นมือนับแบงก์กับมือจุดจะมีแค่เนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ ไม่มีเนื้ออื่นเลยนะครับ ไม่มีเนื้ออัลปาก้านะฮะมีแต่ทองเหลืองนะครับแต่ถ้าเป็นมือเลขแปดแบบนี้นะครับจะมีทั้งอัลปาก้าแล้วก็ทองเหลืองนะครับแบบนี้นะฮะ อ่า มาดูมือจุดนะครับทั้งสามพิมพ์นะครับทั้งสี่พิมพ์นะฮะเป็นบล็อกใครบล็อกมันนะครับหน้าจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ หน้าจะคนละหน้าเลยเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวดู มือเลขแปดก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับนี่อันนี้ต้องจำนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึง อ่า นี่เห็นไหมฮะอันนี้หน้ามือเลขแปด นะครับอันนี้หน้าของมือจุดเห็นไหมครับมือจุดเขาจะ หน้าจะยาวๆกว่านิดนึงนะครับนี่แล้วมี คางมีคม นี่หน้าเขาจะลึก นะครับอ่าแล้วก็มือนับแบงก์ก็จะอีกหน้าหนึ่งจะกลมๆเห็นไหมฮะจะกลมๆกว่า แต่ละพิมพ์นะครับบล็อกคนละบล็อก หน้าหลังคนละบล็อกกันนะครับนี่ข้างหลังก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว นะครับอ่าเดี๋ยวดูมือจุด เห็นไหมฮะก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว นะครับแต่วิธีสร้างเดียวกันหมดนะฮะ นี่ อย่างนี้มือเลขแปด เห็นไหมฮะ วิธีสะอาดเดี๋ยวมาไล่ดูมือจุด มือจุดเนี่ยนะครับ นี่ ไล่ดูนะฮะมือจุดอย่างที่ผมบอกนะครับผมชอบดูข้างหูถ้าใครดูคลิปเก่าๆของผมนะฮะ จะเห็นเลยครับนี่ว่าข้างหูเขาจะตัดไม่ชิดอย่างนี้นะครับ นี่อ่าพิมพ์อื่นๆก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหมครับ เขาจะตัดไม่ชิดนี่ครับไม่ชิดใบหูนะครับมีปีกออกมานะครับ นี่อันนี้มือนับแบงค์เห็นไหมครับก็จะมีปีกออกมา นี่ อ่าทีนี้มาดูรอยปาดตูด เห็นไหมฮะรอยปาดตูดก็จะเหมือนกันเลยทั้งสาม นี่เป็นพระที่สร้างยุคเดียวกันรอยปาดตูดความโค้งนะครับรัศมีของ อ่ารัศมีของใบตัดนะครับนี่ก็จะโค้งเท่ากันนะครับองค์กลางเป็นมือจุดไม่มีโค้ดนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับโค้ด ไม่ได้ตอกทุกองค์นะครับเนื่องจากโค้ดชำรุดเสียหายไปก่อนที่จะตอกได้ครบนะครับก็จะมีบางองค์ที่ไม่ได้ตอกโค้ดบ้างนะครับผม นี่ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับในมือจุดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูที่มือ นี่มือจุดเห็นไหมครับนิ้วชี้ทางด้านขวามือนะครับเห็นไหมฮะมีจุดอยู่นะครับอ่าไปดูมือเลขแปดนี่เห็นไหมครับ เขาจะต่อม้วนเป็นเลขแปดเลยนะครับแล้วก็นับแบงค์มือเขาจะจะจีบมาชนกันแล้วมีแบงค์อยู่ตรงกลาง เห็นไหมฮะไปไวๆนะครับอันนี้มา เหมือนมาทบทวนคร่าวๆนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างที่บอกครับ ผมชอบดูใต้คางนะครับ นี่ฮะสิ่งที่ผมชอบดูคือใต้คางนี่นะครับทุก ทุกพิมพ์เลยนะครับของทองเหลืองชอบแตกใต้คางตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเป็นรอยแตกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรอยแตกจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นรอย เป็นรอยปั๊มกระแทกลงไปปึ้งแล้วก็มันมีเนื้อเกินปิ้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันไม่ได้แตกร้าวนะครับแต่แค่เป็นรอยปิ้นขึ้นมาแต่เห็น เข้าใจง่ายๆพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเป็นรอยแตกนะครับอยู่ใต้คางแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูพิมพ์อื่นบ้าง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเป็นรอยเป็นรอยพับอยู่นะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมย้ายไฟไปทางขวาแป๊บ นี่เห็นไหมครับจะมีรอยแตกอยู่ใต้คอเห็นไหมฮะเป็นรอยพับอยู่นะครับ นี่โดยเฉพาะมือจุดเนี่ยครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งเลยนะครับนี่ฮะพยายาม ส่องให้เห็นรอยแตกใต้คอเนี่ยนะครับจะอยู่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกครับมันเป็นเครื่องปั๊มที่ปั๊มกดลงไปแล้วเนื้อมันปิ้นกลับขึ้นมานะครับพอปั๊มกดลงไปเนี่ยเนื้อปิ้นออกมาแล้วมาพับอยู่ใต้คางนี่นะครับนี่ถือเป็นจุดตายเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะชัดๆเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูที่มือเลขแปด นี่ครับ เห็นไหมฮะเป็นรอยพับอยู่ตรงคางเนี่ยฮะ อันนี้นะครับ ถือเป็นจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งเลยนะครับเวลาเราพิจารณา พิจารณาพระโดยรอบแล้วนะครับนี่ ส่องไล่ดูรายละเอียดนะครับ ความคมชัดของจีวรนะครับ ในซอกนะครับ นี่ความคมชัดของซอกนะครับ การเก็บตะไบข้างนะครับ นี่ไม่มีคมแล้วนะครับ ดูรอยตัดรอยครูดนะครับ ตัดแล้วครูดไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ พอเราไล่ตำหนิอื่นๆที่รู้ที่ทราบมาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า องค์นี้ก็จะพุนๆนิดนึงนะครับ เจ้าของใช้แล้วเก็บไม่ดีนะครับ น้ำเข้าที่ฐานก็จะ พุนๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็หลักหมื่นกลางๆนะครับ นี่ อ่าฮะ นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยครูดเวลาตัดบล็อกนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นรอยแยกบล็อกนะครับ เวลาตัดเห็นไหมครับ บล็อกเขามีเท่านี้นะครับ เนี่ยบล็อกเขาจะมีไล่ลงมาเท่านี้ ตัดแล้วมันก็จะคุมมาอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ทางด้านขวาทางด้านซ้ายก็เป็นเหมือนกันนะครับ เวลาตัดแล้วจะคุมมานะฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นรอย เห็นปีกของชิ้นหน้าเห็นไหมครับ คุมมาอย่างชิ้นหลังนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ พอตัดปุ๊บมันก็จะพาเนื้อมาครูดด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ครับ พวกนี้ พวกนี้เป็นรอยที่เกิดจากการสร้างนะครับ เป็นรอยที่เกิดจากการผลิตนะครับ พวกนี้เก๊ทำไม่ได้นะครับ พยายามทำครับ แต่ว่ามันจะตื้นนะครับ อ่า พอดูโดยรวมนะครับ ดูทั้งพิมพ์นะครับ ดูทั้งพิมพ์ ดูหน้านะครับ แยกพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ พอดูพิมพ์ได้ปุ๊บ นะครับ ดูปีกหูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็มาดู ดูรอยปาดนี่ครับ รอยปาดตูดอุดกิ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากกัน ดูตรงคอตรงนี้นะครับ นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาขายได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ทั้ง ไลน์ ทั้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับ ใน รายละเอียดนะครับ description นะครับ มันจะมี ลิงก์ไลน์ผมนะครับ ผมที่ผมเขียนว่ารับเช่าพระถึงบ้านนะครับ แล้วก็ต่อด้วยลิงก์ไลน์นะครับ กดปุ๊บเข้ามาที่ไลน์ผมเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมว่างแล้วผมเปิดอ่านนะครับ อันไหนสนใจผมติดต่อกลับไปแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอกาสหน้านะครับ ได้หลวงพ่อเงิน หรือว่าได้พระยอดนิยมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูพร้อมกับ บอกราคาที่เล่นหาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตำหนิจุดตายต่างๆ ที่เวลาผมซื้อผมใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ